ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชัชเมืองจันท์ Channel นะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อกวยชุตินทโลทุกๆท่านนะครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับ ผมชัชเมืองจันท์ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่ผมจะมาทำ วิธีการดูพระเนื้อดินเนาะเนื้อดินเผา ว่ามีเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาดูในช่องแล้วก็ส่วนใหญ่จะเจอแต่พระผง นะครับผงพุทธคุณนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับพระเนื้อดินบ้างนะครับ ผมเองก็จึงทำคลิปนี้ แต่ก่อนที่จะ มาพูดคุยเกี่ยวกับ นะแนวทางการดูแล้วกันนะครับ ผมไม่ใช่อาจารย์ไม่ได้อยากใช้คำว่ามานั่งสั่งสอนใคร ผมก็แค่คนที่ศรัทธาแล้วก็หาความรู้ แล้วก็ดูทุกอย่างด้วยความเป็นจริงนะครับ ทีนี้เนี่ยอยากให้เพื่อนๆฟังสิ่งที่ผมพูดอย่างหนึ่งนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมก็อยากจะถามเพื่อนๆทุกคนนะครับว่า คุณว่าพระเครื่องเนี่ยมันมีคุณค่านะเพราะอะไร ที่เราจ่ายกันบางคนจ่ายหลักร้อยหลักพัน บางคนมีสตุ้งสตังหน่อยก็หลักหมื่นหลักแสน เศรษฐีก็ยอมจ่ายกันเป็นหลักล้าน ทั้งๆที่เป็นพระองค์เดียวกัน คุณว่าพระเครื่องอ่ะมันมีคุณค่าเพราะอะไร บางครั้งบางคนก็เริ่ม หรือละเลยเนาะเพราะว่า เข้ามาเนี่ยซื้อขายขาย เอาแต่ หาตังค์ได้อย่างเดียว ไม่รู้หรอกพระมันจะมีคุณค่ามีพุทธคุณอะไรก็ช่าง ผมจะบอกในมุมมองของผมนะ มันไม่ใช่ถูกและผิดด้วย พระเครื่องเนี่ยนะครับ มันมีคุณค่าเนี่ย ก็เพราะอย่างแรกหนึ่ง มันเป็นวัตถุโบราณ บางองค์อายุ50ปี บางองค์80 150 200 500 ถึงพันกว่าปีก็มี มันเป็นของเก่าที่ ผู้สร้างไม่สามารถลุกขึ้นมาทำได้อีกนะครับ เพราะว่าผู้สร้างส่วนใหญ่แล้ว ท่านเสียชีวิตไปหมดแล้ว มันจึงเป็นของหนึ่งเดียวที่มีแล้ว มันจะไม่มีอีกแล้ว มันเป็นของเก่าของมีคุณค่าของที่มันถูกสร้างมาในอดีต มีเรื่องราวในประวัติศาสตร์อยู่ใน องค์พระ นะครับผมยกตัวอย่างเช่น เรื่องราวอย่างเช่นทำไมอย่างหลวงพ่อถอดพิมพ์ พิมพ์อย่างเช่นพระกูหลวงพ่อโต ถอดพิมพ์พ่อขอม นะครับ และในองค์พระเนี่ยก็มีเรื่องราวนะครับบางองค์ก็เกี่ยวกับ เช่นอันนี้พระพุทธโคดมนะครับเป็นพระที่ท่านถอดจากพระกุมีเรื่องราวที่ท่านชื่นชอบแล้วก็มองดูว่ามันเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์และมีคุณค่าแล้วก็มาทำเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือน หลวงพ่อเนี่ยเล่าเรื่องราวในอดีตลองไปดูนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างนี่เช่นพระตีไกลใครเคยเห็นบ้าง นะครับ เรื่องราวในอดีตนะครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นคนในยุคนั้น กำลังศรัทธาอะไรกำลังให้ความสนใจอะไรหรือนับถืออะไร นะครับ อย่างเช่นอันนี้ผมก็ยกตัวอย่างนี่ นะครับพระร่วงนี่เป็นเนื้อน้ำมันนะครับ เนี่ยสร้างในยุคต้นๆผมก็ประเมินประมาณ2480เนี่ย เรื่องราวคือเรื่องราวที่หลวงพ่อเล่ามันก็คือมันเป็นสตอรี่มันเป็นเรื่องราวที่มีคุณค่า มันเป็นวัตถุโบราณนะครับมันอยู่ใน คำบรรยายเยอะแยะถ้าคนให้ความบัญญัติเกี่ยวกับ ของเก่าวัตถุโบราณเนี่ยนะครับคุณลองดูสิวงการอื่นก็เช่นกันวงการรถเก่า นะครับวงการ ของเก่าอะไรก็แล้วแต่ที่เขาเล่นกัน เขาชื่นชอบเพราะอะไรมันเป็นคุณค่าทางจิตใจมันเป็นคุณค่าทางประวัติศาสตร์นั่นแหละคือสิ่งที่อย่างแรกที่ในมุมมองของผมนะนั่นคือสิ่งที่มัน สร้างคุณค่ากับพระเครื่อง สอง คุณค่านี้ ไม่มีอยู่ในอันอื่น มีอยู่แค่พระเครื่องนั่นก็คือพุทธคุณ นั่นก็คือ ดวงจิตดวงใจนะครับดวงจิตของผู้สร้างไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อกวยหรือใครก็แล้วแต่ ดวงจิต กับความตั้งใจคาถา คำพูดดีๆนะครับคำพูดดีๆใส่อยู่ในพระเครื่องคำพูดที่ศักดิ์สิทธิ์ใส่อยู่ในพระเครื่องพลังจิตที่กล้าแข็งใส่อยู่ในพระเครื่อง นะครับ ผมเคยทำคลิปแล้วเปรียบเทียบแล้วว่าคุณลองเอาวัตถุนะครับเช่นแก้วน้ำนี่ก็ได้ อีกอันนึงเขียน รักเธออะไรก็ได้ติดที่แก้วน้ำอีกอันนึงเขียนว่ากูเกลียดมึงนะครับ หรือเกลียดมึงอะไรก็แล้วแต่ลองติดไว้สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงอาทิตย์หนึ่งคุณก็รู้แล้ว คุณก็จะเห็นเลยว่าความเปลี่ยนแปลงมันมีแน่นอนไม่เชื่อลองไปทำดูนะครับ ไม่เชื่อลองไปทำดูแล้วคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงนั่นแค่คำธรรมดานะ แต่นี่คือเป็นบทคาถาที่พระผู้สร้างแต่ละท่านเนี่ยใส่เอาไว้ <coughs> ในพระเครื่อง มันจึงเป็นความศักดิ์สิทธิ์ถามว่าทำไมในมุมมองของผมทำไมเราต้องเล่นพระแท้เพราะว่าเราได้ทั้งสองอย่างนี้ คือ วัตถุโบราณและพุทธคุณ ถามว่าทำไมเราไม่ควรเล่นของเก๊ ของเก๊คืออะไรของไม้ใหม่ ทำจากไหนหลังบ้านของคนบางคน แล้วมันสร้างด้วยแรงจิตอะไรแรงจิต <laughs> กูจะขายหลอกมึงคือกูปั๊มมา5 บาท จะขายมึง 2-3 แสนก็มี ไปปั๊มสมเด็จโตก็มี นะครับไปหลอกขาย คนอื่นนั่นก็คือคาถาอะไรก็ไม่มีว่างเปล่า มันก็คือผง บ้านเป็นก้อนแล้วก็มีแต่ความว่างเปล่า นั่นแหละก็คือสิ่งที่ผมจะพูดให้ฟังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นี่ก็คือในมุมมองของผมนะว่าพระเครื่องเนี่ยมีคุณค่าเพราะอะไร และต่อไปที่ผมอยากจะบอกอีกเรื่องนึงก็คือ มุมมองของการมองพระเครื่องว่าทำไมเราต้องมองธรรมชาติ มองธรรมชาติในองค์พระว่ามันประกอบด้วยอะไรนะครับผมยกตัวอย่าง กูว่าบ้านเนี่ย มันประกอบด้วยอะไรบ้าง บ้านหนึ่งหลังอะเอาบ้านไม้ก็ได้ เอาเป็นบ้านรวมๆก็ได้ เสาคาน กระเบื้อง หลังคา ปูนอิฐ อะไรอีก กระเบื้อง อะไรอีกไม้ อะไรอีกเสาเข็มเนี่ยองค์ประกอบมันเยอะแยะมหาศาล แต่ผมกำลังจะเปรียบเทียบให้ฟังว่า พระเครื่องในมุมมองของการเล่นสมัยนี้เนี่ยคือการชี้ตำหนิ ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น ยกตัวอย่างบ้านนะต้องมี5เสาเท่านั้น เสาแต่ละเสาต้องมีหกเหลี่ยมเท่านั้น ต้องมีปุ่มตรงนี้ตรงนี้ถึงจะแท้ถึงจะเป็นบ้าน นั่นหมายความว่า 20 ปีให้หลังเนี่ยนะ20 ปีก่อนเนี่ย20 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ทุกคนถูกท่องแบบนี้หมด ถูกท่องให้ว่าต้องมีแค่นี้ต้องมีพิมพ์นี้ต้องมีแค่นี้ มันจึงเป็นปัญหาว่าพระที่หลวงพ่อสร้างเอาพูดถึงแง่มุมพ่อกวยก็พอพระที่หลวงพ่อสร้างยุคต้นๆนะครับ ถูกตีเก้ ไม่สากลไม่นิยม เพราะอะไรเพราะว่าไอ้คนพูดอ่ะไม่เคยเห็นพระเยอะนะครับอย่างนี้ ของหลวงพ่อกวย มีในตำราไหมครับ ตำราเล่มใหม่ๆไม่มีนะครับ บางเล่มก็ไม่มี นะครับนี่ บางเล่มก็ไม่มี บางเล่มก็มี มันก็ถูกเขี่ยทิ้งนะครับเพราะว่า ไม่สามารถดูธรรมชาติเป็น เพราะเขาดูแต่ตำหนินะครับ ตำหนิต้องมีแค่นั้นแค่นี้ พูดถึงพระตรงหน้าก็ได้นะครับเนี่ยเป็นพระที่ถือว่าเป็นพระยอดนิยมของหลวงพ่อเช่นกันนะครับ หูใบสียุคต้นนะครับ เนี่ยบางคนไปเจอที่ไหนบางที่ก็ไม่รู้อีก ทีนี้เนี่ยเราต้องบอกว่า สิ่งที่เราจะดูองค์ประกอบพระเครื่องนะครับเราควรดูเหมือนเราดูบ้าน บ้านนั้นเนี่ยมันจะมีกี่เสาก็ช่างแต่องค์ประกอบเนี่ยทั้งหมดเนี่ยดูแล้วเป็นบ้าน เข้าใจไหมครับ ให้คิดอย่างนี้ เพราะถ้าเราคิดอย่างนี้เนี่ยเราดูบ้านเป็นเราก็ดูพระเครื่องของหลวงพ่อเป็นพระของหลวงพ่อเนี่ยทำไว้หลากหลาย ทำไว้ เรียกว่ายุคกลางยุคปลายยังพอค้นหาได้ยุคต้นนี่จบเลย บางคนก็ทิ้งบางคนก็บอกว่า ไม่นิยมไอ้มีนิยมก็คือก็กำหนดเองอะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าอันที่นิยมไอ้อันที่เขาขายกันแพงๆบางครั้งเนี่ย บางพิมพ์เนี่ยพอไปเจอยุคเดียวกันนะครับพิมพ์ต่างกันนิดนึง ก็ตีเก๊ บอกว่าไม่นิยมทั้งที่อย่าลืมไปว่าคนอ่ะ จะบอกเลยแล้วว่าถ้าคนเข้าใจ ในการสร้างพระของหลวงพ่อบางครั้งเนี่ย พิมพ์ไม่ได้มีพิมพ์เดียว นะครับในการสร้างเนี่ยพระสมัยก่อนมันไม่ได้มีโรงงานทับปั๊มตัวเมียได้เยอะๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องแกะบล็อกหลายๆบล็อกนั่นก็คือ แค่เสี้ยวเดียวนะ ไอสิ่งที่ผมพูดเนี่ยนะครับก็อยากจะฝากถึงคนที่เล่นพระเพราะผมตั้งใจ อยากให้เพื่อนๆดูพระเป็นอยากให้เข้าใจ พระของเขาเรียกอะไรอุปนิสัยของหลวงพ่อว่า ท่านสร้างพระเยอะเนี่ย หาลายเซ็นของหลวงพ่อให้เจอหาอัตลักษณ์ของหลวงพ่อให้เจอ หาความเป็นหรือเขาเรียกว่าภาษาฝรั่งเรียกว่า signature คือมันเป็นลายเซ็นของหลวงพ่อเจอพระองค์ไหนเนี่ยแหละก็คือของหลวงพ่อ นะครับ ไม่ได้หมายความว่าฟังคลิปผมแค่10นาที20นาทีแล้วมันจะบรรลุเลยไม่ใช่นะครับมันก็ต้องฝึกฝนหาความรู้เยอะหาความรู้จากคนอื่นอีก นะครับผมมาจากมุมจากคนที่อนุรักษ์นะครับ อยากให้ความรู้นะครับ เพราะผมเองก็มองว่า ผมก็ไม่รู้ว่าจะอยู่บนโลกนี้อีกนานแค่ไหน เราก็อยากทำประโยชน์ ให้กับหลวงพ่อ แค่นั้นนะครับอ่ะก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเรื่องของมุมมองนะครับอ่ะทีนี้เป็นพระเนื้อดินทีนี้เนื้อดินเนี่ยอันนี้จะเป็นช่วงประมาณปี05แล้ว2,500กว่า2,500นิดๆนะครับบางคนดูไม่เป็น นะแม่ผมเองก็ไม่ใช่อาจารย์นะผมพูดมุมมองของสะสมของเก่านะครับ ใครอยากสะสมตำหนิก็ เลื่อนผ่าน โอเค อ่ะ อันนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของดินเผาทั้งหมดนะครับทั้ง3องค์นี้เนี่ยอันนี้ช่วงประมาณ05อันนี้ก็05นะครับ05บวกลบนะครับ อันนี้ก่อน2,500นิดๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมุมเวลาเรามองเนี่ย1 ดินเนี่ยเขาต้องเผาแน่นอนนะครับการหาอัตลักษณ์อย่างแรกเลยนะคุณต้องมองดินเผาให้ออกก่อน ดินเผาเนี่ยสังเกตอย่างหนึ่งว่า มันจะ <coughs> ขุยบนดินเนี่ยขุยบนผิวเนี่ยนะครับมันจะหายไปหมด เดี๋ยวนะผมเอาองค์นี้ให้ดูเป็นดินที่ไม่ได้เผา ดินที่ไม่ได้เผามันก็จะมีขุยมีนู่นนี่นั่นนะครับมีลักษณะละอองขึ้นผิว นะครับแต่ดินที่เผาแล้วนะครับ ขุยนั้นจะหมดไปนะครับแต่มันจะเกิด <coughs> การเปลี่ยนแปลง อีกแบบหนึ่งของลักษณะของดินเผานะครับ ดินเผาเนี่ยถามว่าเบื้องต้นนะทำไมต้องเผา คุณว่าคนสมัยก่อนนะครับเขาทำ ถ้วยชามเนี่ยใช้ นะครับแต่ถ้าไม่เผาเวลาที่เขาใส่น้ำแกงเวลาใส่อะไรมันโดนความชื้นเนี่ยนะครับมันก็จะ ไม่อยู่ตัวนะครับน้ำก็จะไปแทรกซึม นะครับทำให้ภาชนะนั้นไม่ทน ง่ายๆถามว่าทำไมเขาเผาเป็นเหรอก็เขาเผาถ้วยชามใช้กันมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วนะครับเผามาเป็นร้อยๆปี เครื่องดินเผาเนี่ยมันมีมาเป็นร้อยปีเพราะฉะนั้นการสร้างพระเครื่องเนี่ยมันก็ไม่ได้เรื่องยากเย็นอะไรนะครับก็เผาเช่นกันเผาเพื่อให้ อยู่คงนานนะครับเพราะเผาเนี่ยผิวก็จะเกิดการรัดตัวและก็แน่นสังเกตได้อย่างมันจะมีคำพูดของเซียนว่าผิวมันแกร่งนะครับดูแล้วแกร่ง นะฮะดูแล้วแกร่ง ทีนี้เนี่ย ลักษณะการดู พระ ดินเผาปุ๊บเนี่ยแน่นอนล่ะการเผาเนี่ยมันคือการกองพระไว้ใน <coughs> อาจจะเป็นเตาเผานะครับ การโดนไฟไม่เท่ากัน องค์นี้อาจจะโดนไฟ เขาเรียกโดนไฟห่างมากมันก็จะโดนเขม่าเยอะ นะครับมันก็จะโดนควันดำเข้ามาลมติดเยอะ อยู่ใกล้ไฟมากนะครับมันก็จะเป็นส่วนนี้เยอะนะครับผิวก็จะสวยนะครับแก่งสวยเลยล่ะ วิธีการดูเขม่านะครับเขม่าเนี่ย มันติดแน่นกับเนื้อไม่ใช่เป็นลักษณะมีอะไรมาป้ายนะครับมันจะกลืนกินไปกับเนื้อเลยนะครับสังเกตเนี่ยมันจะเป็นผิวเดียวกับเนื้อเลย สีมันจะกลืนอยู่ในเนื้อนะครับเข้มอ่อนมีทั้งการไล่เข้มไล่อ่อน นะครับ มีจากเข้มหนาไปบาง ลักษณะพวกนี้มันจะเป็นลักษณะของการที่มันอยู่กลางๆมั้งนะครับก็โดนเขม่าบ้างเผาโดนความร้อนดีบ้าง นะครับมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับเป็นเรื่องธรรมดาของพระเผา แล้วก็ต่อไปทีนี้เนี่ยดินเนี่ยพอมีอายุสักอันนี้60-70 ปีนะครับมันต้องมีความเก่า นะครับลองเปรียบเทียบดูอันนี้ศูนย์กว่า นะครับ ศูนย์กว่า เก่ากว่ากันเล็กน้อย นะครับ เก่ากว่ากันเล็กน้อย ถามว่าทำไมเราต้องท่องในคำว่าเก่าเก่าก็คือของมันต้องมีอายุ มันก็เหมือนดูคนแก่ คนหนุ่ม นะครับ คนสาว คน17กับคน70แค่นั้นแหละ มันไม่มีอะไรที่มันยากเย็น นะครับ ถามว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงของหลวงพ่อหนึ่งแน่นอนอ่ะเราก็สามารถคุยตามตำรานะครับ สอง เราก็สืบค้นจาก คนเก็บนะครับ คนเก็บเนี่ย คนที่เขาได้จากหลวงพ่อ คนที่ไปทำบุญ นะครับ ถามว่ามันแท้เหรอมันต้องอยู่บนห้างเท่านั้นถึงจะแท้ไม่ใช่นะครับไอ้พระบนห้างก็เอามาจากบ้านนี่แหละ นะครับ ทีนี้ความเป็น <coughs> ในหนังสือนะครับ ก็คือส่วนหนึ่งที่เราสามารถค้นหาได้ และต้องบอกอย่างว่าหนังสือเนี่ยก็ไม่สามารถรวบรวมพิมพ์ของทั้งหมดของหลวงพ่อได้ เพราะบางพิมพ์ มันทำน้อย แล้วก็ไม่ได้ถูกรวบรวมก็มีนะครับ แต่เราก็สามารถดูได้เช่นอันเนี้ยนะครับ ของหลวงพ่อโตแต่เป็นเนื้อของท่าน เราก็หาดู <coughs> หนึ่งเป็นผ้าถอดไหมเพราะหลวงพ่อถอด นะครับ ของหลวงพ่อถอดนี่ก็เช่นกันนี่ท่านถอดมาจาก พระกุนะครับ ก็เป็นพระปางสมาธิอยู่ในซุ้มเรืองแก้วนะครับ บางคนก็เรียกขุนแผนนะครับ ก็เรียกกันไป ตามความถนัดไม่มีผิดถูกนะครับ เนื้อดินเราจะรู้ยังไงได้อีก เนื้อดินเผาเบื้องต้นผมก็บอกแล้วนะครับ ว่าพอเผาแล้วมันจะเกิดความแก่งนะครับไอ้แบบไม่เผาก็เป็นแบบนี้ นะครับ มันก็จะฟูๆ นะครับ <coughs> มันจะไม่แก่ง แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือพระส่วนใหญ่ของหลวงพ่อนะครับ ถอดพิมพ์ บางทีถอดพิมพ์ แล้วก็มาดูว่า บางองค์ส่วนใหญ่ท่านก็ผสมแร่นะครับ ผสมแร่ก็มีโดยส่วนใหญ่ นะครับ บางคนก็ดูจากว่าต้องผสมแร่นะครับ แต่ว่าการดูพระของหลวงพ่อต้องดูในหลาย ๆ มิติ บางทีเป็นพระถอดเช่นกัน นะครับ ซึ่งพระกุมันไม่เป็นแบบนี้นะครับ วิธีการสร้างไม่ได้เป็นแบบนี้ อันนั้นก็เป็นพระถอด ดูความเก่า ดู พิมพ์ไปดูหนังสือค้นจากข้อมูล คือค้นหลาย ๆ ที่ ค้นหลาย ๆ ข้อมูลนะครับ อย่างนี้ก็เช่นกันหูใบสีเนี่ย นะครับ อันนี้ก็จะมีผสมแร่นิดเดียวนะครับ วิธีการสร้างกดมือตัดขอบ นะครับ ก็ดูไปดูทุกสิ่งอย่างมันต้องผมถึงบอกว่าเหมือนเราดูบ้านนะครับ มันจะดูแค่ว่ามีเสา4เสากับหลังคา5อัน หลังคา1อัน มีหน้าต่าง4บาน ประตู2อันไม่ใช่ บางบ้านมี2บานก็มี บางบ้านมี7บานก็มี บ้านบางหลัง สี่เหลี่ยมบ้านบางหลังหกเหลี่ยมบ้านบางหลังเป็นวงกลมก็มีแต่นั่นก็คือบ้าน เพราะฉะนั้นมุมมองอย่างเงี้ยมันเป็นมุมมองกว้างๆที่ บางคนก็อาจจะโอ้พูดเลยกว้างๆไม่เข้าใจ แต่ผมก็ลองให้ย้อนกลับไปฟังคลิปผมนะครับในหลายๆคลิปของผมก็จะเป็นพระก็จะเป็น วิธีการแบบนี้แหละ ให้คุณดู ธรรมชาติ นะครับ อ่ะผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเข้าใจมากกว่านี้นะครับก็ลองคิดตามแล้วก็ลองไปศึกษาความรู้เพิ่มเติมจาก ท่านอื่น นะครับผมเองก็จะ พูดตาม คือ คลิปผมอะจะไม่มีสคริปต์นะครับเพราะฉะนั้นก็จะพูดจากความรู้ความตั้งใจที่จะถ่ายทอดให้ทุกคนแบ่งปันมุมมองนะครับเพราะว่าวิธีคิดมันสำคัญเพราะวิธีคิดที่ดีวิธีคิดที่ถูกต้องมันก็นำมา หนทางที่ถูกต้องนะครับ ก็เท่านั้นนะครับแล้วก็ฝากทุกคนฝากเพื่อนๆหมั่นไปศึกษาหาความรู้นะครับดู ตำราหลายๆเล่มคุยกับผู้รู้คุยกับคนเก็บผู้เฒ่าผู้แก่ หาความรู้นะครับแต่ผมก็ย้ำนะครับว่าถ้าไปดูพระด้วยตำหนิ เสร็จ ทุกรายนะครับเพราะอะไรก็ย้อนกลับไป ทางต้นคลิปเดี๋ยวก็จะเข้าใจ อ่ะก็ขอบคุณนะครับขอบคุณจากใจจริงนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วก็ พระที่ ผมแบ่งปันผมก็จะมีช่องอยู่ในช่องชุมชนนะครับมีทั้งเบอร์โทรมีทั้งไลน์ก็สามารถ ติดต่อพูดคุยกันได้ถ้าอยากเช่าพระของหลวงพ่อไปบูชานะครับราคากลางไม่มีนะครับเพราะว่า ผมไม่ได้อยู่ในวงการเซียนนะครับผมไม่ได้ใส่ตรงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ราคาก็แล้วแต่ต้นทุนมาแล้วแต่ความสมเหตุสมผลแล้วแต่ แหล่งที่มาแล้วแต่เนื้อหา นะครับอ่ะก็ฝากไว้นะครับก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับที่ติดตามรับชมก็ขอให้ทุกคนนำไปใช้ผมมองว่ามันจะเกิดประโยชน์แน่นอนนะครับขอบคุณอีกครั้งนะครับผมชัชเมืองจันท์